สบายดีเด้อจ้าพี่น้องทุกคนปีใหม่ผ้าใหม่แล้วเรียบร้อยเลยฮะก็ลงมาเยี่ยมย่ามลุงพงเด้อพี่นอ้องเออข้าเจ้าเห็ดแล้วแล้วจะหัวเห็ดทอดแต่เข็ดนี่ระยาเนี่ยแม่นแหละไม่ต้องเห็ดอนาไลายเห็ดไลายมันก็นกนดิ้นมูพี่น้องเลยดูสัมในกาโอเคแล้วเนี่ยเดย็หัวแข่พอว่าเขาได้มีหัวมีแข่นะพี่น้องเรากา็ได้ีเด็กเออโอเคแหละโอเคแหละ เรียบร้อยเลยเขาเห็ดไทยที่เอองามอยู่โอเคอยู่กยามันเขาอยู่ป่าอยู่ดง<อ>เห็ดทั่วทำนีก็ดีแล้วนี่เลยมาเยียบยาบางลุงพงพี่น้องเลยจปนปีใหม่แล้วพอวันเด้พาอันนางทองมาอันนาเปินมาสมมาพอเดยหัวแขกอันนี้เดย์หัวแขกกับพี่น้องเลย ได้แล้วแหละโอเคเอา้าซัมนี่ก็ถือว่าโอเค,แล,อเคแล้วหัวแข็เรานักนับเรีนเรียนแล้วนะพี่เข็ดมนันยังกินลุงผงบุฟี่อะไรบุลเล็งกันนะไข่เป็นไข่เหลืออยู่ที่เหลือจานชีนุอยเออกับพอได้กินอยู่กันนี่เด้อขั้นบุมีกับไข่ก้าน,น่าแล่นนีเเกก่เสียบอกไข่เสียบอ๋หรืออะไรไข่ดำหรือเสียนานเป็ดอยู่ครบที่เ็ดนะ ơ pet lạc dù Cái, cái, cái chuột hồng nhìn nào nó hoa nhan ma mak hoop bổng phong mak hoop ma mga phong diễn Ừ. hoi phu kai hai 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 มันสิออกลูกแลวเออเรียลูกมันนี่นีลงน้องอย่างนี้ไเนาะเป็ดเนาะหนันลุงน้องได้ครั todavía, บเรื่คขาลูกไรเอาไรลงน้องอย่างนี้เหรอฮะอ้อมหัวดีไหมหาผดโอ้ยมันก็ออกคือเกานะ่าเ <rée S 1> นาะเก่าแล้วลงมาเยี่ยมย่ามึงลุงพงสภาพการเป็นยังไรหัวแขกโอโเคอโ ك, โอ ك, แหละพี่น้องได้หวัวได้แขมดเลยเลือแต่ทางเขาเราสิเอามาต้นอืม ไอห่อนมาเนาะบงเข้าบงชวนแล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเหี่ยวหมดแล้วอ้ามันแดดเลยบติเลยมันแดดพี่น้องอ้ตายหมดเลยหมักถั่วกรตายหักแงกรเียนโอ้ยเออมาเคือรอดมัือเนาะเ่าบรบคกน เรากินแล้วหมักเตงกะเหียนแหละหมักเลนเธอสีเป็นหมากเนาะหมักเล่นเนาะเออได้เรื่องอยู่หมักเล่นน้ำเย็นอยู่ฮดรถท้องบุ้มไอเราไปฮดค่อยวันนี้นะหมักเคือี่นออสีรอดอยู่นี่เดี่ยเบี้ยหมักเคือจนท้องไอหมักเคือนี่สีรอดยูไหมหมักเล่นเด้นพี่น้องเดินใครเน่หมักเล่นนะนสีรอดอยู่ S <S <Pop> <S an uter> มันถึงน้ำดูด <S an dessert> ิได้ท้องเราปลูกเน่เน่เน่เเน่่เเบี้ยมะขือเราเนี่ยคอยบริโลงมาเยี่ยมยามคนส่งทรงการนะพี่น้องยไม่น้อยจ้ะนี่เบี้ยมะขืออะไรเนี่ยอืมันถั่วนี่บ่เป็นเนาะงมักถั่วเนาะโอ้ิงคายเราก็บ่ยืนเลยอันทองมันบ่ขยายเลยอืมหรือว่าบ่อันจิ้มจิ้มดินทรายบ่รู้อวันไรวะ เราบม่ได้โคดลนทองโคดบัซ anyway, um, uh, ุ่มเนาะพักบ e> ัวนี่ไก่เมสะเมื่อไงงี้ดอกมะเขือนี่เออบงมันไหรกว่าะเออมันห่อนแห้งเนาะบริติเนาะน้องคงเนาะนี่เลยดินชายได้จ้ะโอ้อือได้อยู่ทองตัวจะปลูกอยู่เลยนี่ได้อาแหนงออกไล้ทองมีแงงหน่นยนี่เลย บมตายแล้วนี่ออกแนงและเนี่ยเลพี่น้องได้แล้วนี่ยขนมใหม่เราหนึ่งก็กะยามันยังโลดเนาะน้องลุงพงเนาะยามันหมักเล่นหมักเล่นพ่อได้กินแล้วกะยามันหมักแข่งหมักเครือกะเออบรรยามพ้นอย่างว่ากันเอานั่งท่องล่างถวยเราโดยท่องเด้ออือทองชิมาล่างถวยล่างบ่วงให้พอเด้อสวัสดีจ้าป้าลุงล่างรถนะข้าวเดียวนั่น อวยบ่วงแล้วอองไว้นั่นล้างให้เราแน่เราเพราะว่าเรน่น้ำนะทเทออก้อนนี่ทเนนทมาทา,ง,ทนา,นานนงนี่นีนน่เทไปทางพุ่นเนี่ยก็ได้ทำนั่นแหละเนาะมันยินนัมันห่อนแห้งอากาศดิห่อนห่อนพี่น้องเอ้ยลงมาคำคอยกับเว้นแล้วกับมันห่อนห่อนเนาะลงพงเนาะบวายห่อนบวายห่อนเด้อโอยทางนั่นกับคนเขาบ่ได้นะ ง้อกล้วยนะเขาบ่ได้ค้นนะเขาได้คันเขาจะเขานะอัะบุ่มีเราแค่นี้พี่น้องเลยอือข้อเป็ดข้อไก่แล้วอืออืแล้วเรียบร้อยแล้วหัวกะเซมตกๆเอาเห็ดซมีแหละดินกระดินม่งโมเป็นดินเขาเองเห็ดทอดนี่แหละก็ยาเห็ดทอดข้อไก่เลยก็ยาเลย เป็ดเลี้ยงไก่เราอยู่ในดงพี่น้องเลยอยู่ป่าอยู่ดงว่าออกนอกก็อยู่ในนี่แหละ,ะยลยอย่ามันไหลม,มันมาบ่ลุงพงมันขำเนี่ยมันเข่าข้อออกตี่เข้าโอ้อหมดเออ,อ,เอง,ง,างามเามนาะ เขามาละพี่น้องพุ่นหลุดได้ไรของเรางามเดี๋ยดิมีสัตว์อยู่นั่กับพอได้แย้งนาะลุงพงเนาะอยู่ได้อยู่นั่งมาดีไเนาะเข้าเนาะเผาไก่เผาเป็ดแมนบอกพรอนไ่ได้มาบ่พรอนนะฮะพวกมันจะเริ่มพวกพร เปียกไหมเข่ามันมน้ำเขา่าอ,อ,อืมเซมมันเนะซมมันอืมบล๊ะตัดใบตัดใบเข้าเตาเลยเตาไผ่สูงนั่นมันสีดีได้ลงพงอันนี้มันต่ำเลยมันสีเฮือนค่ำก่อยากเข,าเข่าเฮาเอาไผ่เขาไบชุ่งๆเลยมันสีดีเหตดอยู่ต่ำนะหลวงพงษ์ อย่าบอกเราเห็ดอยู่แล้วนอนลงพงเนาะ,นาะห้องน้าบันนี้มันเม่นขึ้นมาแท้เม่นประเลสฮะเม่นโปเลสไปท่าทิ่มเลยเป็ดไก่นั่งกินนั่นมันบวกกินไงมันบวก,กินค <laughs> นเอาลงน้องเข้ไปเจ้าเขาตายไปเลยเอา้ามันเป็นอย่างไรตายจกมันฮ้อนเอยนอ,นเอย่ามันฮ้อนแข้วคือบ่ปล่อยมันสับไอ้มันลงตายเลยเฮ้ยคู่ตโลด กักมันไหวขึ้นยังให้มันดูธรรมชาติอูดแล้วเฮ้ยกลายยาไปะเกา่าเม,ม,ม้นยังขอยว่าเมนเม้นเม,ม้นอยู่เลยอืมคือเม้นแหง้งอะไรเพราะเม้นคำวอันอน,น,าานาวิถีเนาะคำวิถีแตกเอาไปซู้เนาะพูดว่าเม้นดอกอะไรวะเท่าพ่อเราไม่อยากมาเลยเนาะเออมา บ้านอะไแกบ้านเาานาะอยู่คนเดียวไปลงพงเ้ยอ,อยู่นี่กับมวนอยู่อยู่คนเดียวกันเนาะ,ะลูกน่ะได้สาเราบ่ได้มอเล่นนันเจ้าบ่มาเราก็อยู่คนเดียวคือกันอบนอบบ่านกีเราคนอยู่บ้านไหนเโน,โน่เ่ะ ลาวน่ไดนเออแม่เราคอฟังเสียงเบาเราก็น่าจิริตว่าของหน้าเราคออยู่ใลล<ง>ลกล้ลงอีกยลงอีกเลยได้ลงอีกเลยข้อไปข้อเลยไลลมันเข้าข้อหไหมเ้ขเพชรเราสิลงน้องพี่น้องไม่้เข้านได้ม,มันเซิงไก่เลยนะไข่แล้วจะน,นอนกันเนาะเออมันจะไข่ได้รอมเองอืมไข่แล้วหา ไกแร่มาับเมือเรากินเขากินน้ำเรียบร้อยลุงพงกะทำจะได้พี่นอกให้ลงมากันนี่พระอาทิตย์ลงแลเด้อํำแล้วนั่งตรงล่างถวยให้เราเล้วก่อนเอาจังสีออกเมื่อลงมากับ้อนลุงพงเอ้ยอยู่เขาก็อยากลงมาอยู่้อนแดดแดดแท้แดดวาเนาะ แดดเจี๊นมืนตาบกขึ้นคอยกระยู่แต่อยู่ในห่มมันะ่ะแล้วห่มอยู่เตียงอะไรรี่ใครนังทองอยู่ในอะไรมันห่อนอยู่ห่อนไครแน่มันลมเย็นเราล่างท้องล่างให้มันแล้วซะแล้วแล้วก็เมื่อนด้ท้องไอคำนะคำมืดแล้วให้ในไรเพื่อเขาข้นเมือ่อนเพอดีมืดในทองง้องเลยเอ้าล่างให้เล่าล่างไว้ให้เล่ลาโน่นอืม ล่างถวยล่างบวงให้พ่อใหญ่พงก่อนหลายมือว่าได้ลงมาพี่น้องเลยมือเป็นมือรอมือเลยเปรกประดุกตายค่ะมันวางวงความของเราเลยเราไปทิ่มแจของหน้ามาเม้นเม้นเอออันนั้นแหละเขอยันเม้นเม้นตัวนั้นเลยเลาคือบัทิ่มไกลๆบัวถิ่มหวานจืดแล้วกระท้มแม่วางกระทต้มเยอเยอเออมันทิ่มไกลๆอีคนเนาะทิ่มใกล้ๆแน่ละทิ่มก็โอ้วนพงก์ต้นมะเขือเลยอืมขาอะไรใกล้ๆ มืดเลยล่างล่างมืดเลยล่างแล้วเขาก็เมื่อคนมันเดินล่างให้เราดีๆหน่อยแล้อก็เราลายเป็ดเขาคอกบางเฉื่อเราบ่มีหมูว่าแล้วก็บอกกับเป็ดเอ้าก็แม่นต์คอเราเราจะสิบอกกับไผ่แล้วก็บอกกับเป็ดเราบ่มีหมูว่ากันเนาะ Ừ, จกักสีล่มน้ำพายอยู่ดงอยู่ป่าเนาะแม่นบอกพี่นอกของท่านเบิ่งก็ในเมือกแล้วไงพักแล้วก็หยุบเลยบอกเกิดดอกมันพว่ามันดินทรายเนาะมันดินทรายโพดนอกลุงพงเนาะฮะเออมันผลไป่ได้อ้อมของผุ่นจะซองเอ,อ้ยเออซ้อเอนะาคนดินฐานมาใครได้เนาะ มันเออดินทรายเนาะลุงพงเนาะพักมันบกเข่าเนาะลุงพงษ์มันแน่นไว้เนาะดินดากบ่งามเอ๋อมันบกแข็งบ่ดินดาบบกแข้งแล้วบดินดาบดินดาบฮะได้ดินทรายบกแข็งแล้วบ่ครับพวกพิเอลเข้าไปเลยล่ะอืมันดูดไปเนาะอัดแล้วขอกเพชรอัดได้ไหม เอาไก่เขาบวะเอาไก่เขามาตันโคบเมันตันเราเอาไก่เขาก่อนอัดมาเนี่ยปลามันจะจันห้องเลยไวท้องมจะจันทร์ห้องแล้วนี่เมื่อไร มืดเลยได้ลุงผมเลยเนี่มแล้วย่ไยยา,า,ยาได้แห้งข้าวสาคนเอาบีอยู่นี่จนน่ายตายหลายคน่น่าจะนี่คือว่านี่เป็นสองคนเอ้าเขาเป็นยังลุงพงไปถามเขาก็เขา,ขเขาขเจะบอกเสือนั่นเด็กน้อยอยันขี่รถถีบสามีท้องนี่อะไรขี่รถถีบไปหุงเฮียนเขาขี่รถตู้มาคนจีนอ,อุ้มขึ้นรถไปเลย กองสีบอกกันดิปลาหกโมงแล้วนี่ yup. ไฟเราหุา่งเลยแล้วเราบลาทองมามาไปไปเมื่อก็ได้พี่น้องก็ใอ้บันที้ไฟลุงพงหุ่งเลยไฟเราหุ่งเราอย่าบกว่าไฟเราหุ่งได้รบันที่เมือกันพี่น้องปลาทองปลาล่างเรียบร้อยลงมาเมียนให้เราอีกไปเมื่อเด้อลุงพงเด้อปลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่กับพ่อกันคลิปใหม่เด้อทุกคน